ครับวันนี้ผมมีโครงการดีๆนะฮะมาฝากข้าราชการตำรวจครับแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งต้นแบบแล้วก็ต้นแบบโครงการนี้เนี่ยจะช่วยลดนะครับในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายนะครับเมื่อสักครู่นี้เราติดตามเรื่องราวของข้าราชการเนี่ยปรับรูปแบบของเงินเดือนเป็นแบบ 2งวดใช่ไหมในการจ่ายต่อเดือนคุณผู้ชมครับข้าราชการตำรวจเหมือนกันนะฮะจริงๆในตอนนี้เนี่ยในการที่จะพยุงนะฮะเรื่องของค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นสหกรณ์ตำรวจก็ดีหรือว่าภาระหนี้สินบางคนเนี่ยต้องเบิกจ่ายซื้อปืนเองแล้วมันก็มีภาวะความเครียดเกิดขึ้นเพราะว่าต้องมานั่งจ่ายแบบจัดตัดจากเงินเดือนคุณผู้ชมทุกเดือนนะฮะทีนี้มันเลยมีโครงการคุณผู้ชมครับที่จะมาลดนะฮะในเรื่องของความเครียดแล้วก็ภาระค่าใช้จ่ายแบบนี้เกิดขึ้นโดยโครงการนี้นะครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์นะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะท่านเองก็คิดริเริ่มนะฮะอีกหนึ่งโครงการที่มีชื่อว่า
ครับ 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 อืม
Money Management and Investment นะครับประจำปี 2566 ซึ่งโครงการนี้นะครับก็มีการมอบรางวัลเหมือนกันที่มีชื่อว่าบุคคลต้นแบบบุคคลต้นกล้าปีนี้จำนวน 3 รุ่นคุณผู้ชมครับส่งเสริมให้ตำรวจจัดการปัญหาหนี้สินและก็เงินในครอบครัวตำรวจนะครับแล้วก็ท่านเองเนี่ยก็เตรียมสานต่อโครงการดีๆแบบนี้ไปจนถึงปี 2568 ต่อเนื่องเลยส่วนรายละเอียดโครงการจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพามาฟังในเรื่องนี้กันครับ มาติดตามเรื่องราวดีๆคุณผู้ชมครับที่เกิดขึ้นมาคือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยในการนำเสนอข่าวของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับมันก็จะมีเรื่องของความหดหู่นั่นก็คือตำรวจบางท่านเนี่ยที่กู้ยืมเงินมาจากสหกรณ์ตำรวจนะครับ ส่งจ่ายไม่ทันหรือว่ามีความเครียดเรื่องของปัญหาหนี้สินนู่นนี่นั่นนะฮะจนกลายเป็นโรคภาวะซึมเศร้าบางท่านเนี่ยก็มีการปลิดชีพตัวเองไปเหมือนกันนะครับพอเห็นแล้วแบบนี้เนี่ยผบ.ตร.เราเองเนี่ยก็คิดริเริ่มนะฮะโครงการนี้ขึ้นมาโดยที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก่อนอื่นเลยมอบรางวัลนะฮะบุคคลต้นแบบทางการเงินและบุคคลต้นกล้าทางการเงินนะครับในโครงการ Money Management and Investment นะครับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยครั้งนี้ก็ร่วมกับสมาคมแม่บ้านตำรวจนะครับประจำปี 2566 ด้วยคุณผู้ชมโดยมีคุณสุมนานะฮะกิติประภัสร์นะครับนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจเป็นผู้บังคับบัญชาของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็สมาคมแม่บ้านตำรวจร่วมพิธีปีนี้เนี่ยคือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเรา ทำเป็นประจำปี 2566 แล้วนะฮะจำนวน 3 รุ่นด้วยกันเพราะว่าแน่นอนสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือตร.เนี่ยเราตระหนักนะครับถึงความเดือดร้อนและความจำเป็นในเรื่องของปัญหาหนี้สินของข้าราชการตำรวจและก็ลูกจ้างเป็นประจำคือโครงการนี้อาจจะแบบต่อยอดมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วถ้าพูดง่ายๆคือคิดมาอยู่แล้วเพราะว่าปีที่แล้วเรานำเสนอข่าวเยอะมากว่าตำรวจยิงตัวตายก็ดีคุณจำได้ไหมฮะคุณอั้น
ครับ ครับ
แล้วมีบางคนบอกว่าเราถึงขนาดตั้งเป็นนี้เลยนะ เรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแบบฝ่ายดูแล ข้าราชการตำรวจ
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะเรื่องของความเครียดในเรื่องของการปรึกษานะครับปัญหาทางจิตเวชนะครับที่โรงพยาบาลตำรวจ แล้วก็แน่นอนนะฮะส่งต่อมาอย่างต่อเนื่องนะครับจึงได้มีการจัดดำเนินนโยบายนี่แหละแก้ไขปัญหาหนี้สินอย่างต่อเนื่องซึ่งในปีนี้นะครับสมาคมแม่บ้านตำรวจก็เลยได้เสนอโครงการนะครับ Money Management and Investment แล้วก็เป็นโครงการระดับสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะฮะโดยที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็ได้มีการลงนามนะครับเซ็น MOU ระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติและไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับแต่เป็นตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยซึ่งเซ็น MOU ไปนะครับเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ในปีนี้คุณผู้ชมแล้วก็มีการรวมบรรจุนะฮะเป็นหลักสูตรเสริมแล้วก็ไปอบรมนะครับให้แก่ข้าราชการตำรวจแบบทุกระดับชั้นนะครับในทุกสังกัดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติทั่วทั้งประเทศไทยอย่างที่เห็นนะฮะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงองค์ความรู้ที่เป็นมาตรฐานเดียวกันจากผู้เชี่ยวชาญแล้วก็แก้ปัญหาหนี้สินของข้าราชการนะครับได้อย่างทั่วถึงมีประสิทธิภาพประสิทธิผลนะครับแล้วก็ยั่งยืนมากยิ่งขึ้น คือหลายคนบอกว่าเรียกร้องมาในตอนนี้ติดแฮชแท็กนะครับว่าข้าราชการมีสิทธิ์ไหมคะเหมือนกันตำรวจก็เป็นข้าราชการคนหนึ่งเหมือนกันนะฮะเรื่องของการจ่ายเงิน2งวดตอนนี้ก็รอติดตามเหมือนกันว่าจะมีผลกับข้าราชการตำรวจด้วยหรือไม่อย่างไรแต่ที่เรียกร้องกันมาไม่ว่าจะเป็นข้าราชการอื่นๆนะครับในสังกัดของกระทรวงมหาดไทยหรือว่าในสังกัดของกระทรวงยุติธรรมอย่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติเราเองก็หวังว่าเงินเดือนจะมีการปรับเพิ่มขึ้นมาเหมือนกันในปีนี้ถ้าเกิดว่าสมมุติว่ามีนโยบายใหม่นะฮะในแบบที่เรียกว่านโยบายระดับประเทศนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้กลับมาครับคุณผู้ชมในเรื่องของโครงการนี้จริงๆเนี่ยเรานำร่องมาตั้งแต่รุ่นที่1นะครับที่ตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีแล้วซึ่งก็ได้บุคคลต้นแบบทางการเงินจำนวน1คนด้วยกันแล้วก็บุคคลต้นกล้าทางการเงินนะครับจำนวน7คนรุ่นที่2สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับได้มีการจัดแบ่งเป็นกลุ่มนะฮะเป็นกลุ่มสีแดง ถ้าถามว่ากลุ่มสีแดงคือใครผมขออนุญาตยกมือด้วยตัวเองด้วยนะฮะก็คือกลุ่มที่เป็นผู้มีหนี้ <laughs> และเป็นกรณีที่ถูกฟ้องร้องบังคับคดีถูกฟ้องล้มละลายอ่ะผมต้องเป็นสีเหลืองแล้ว <laughs> ผมยังไม่ถูกฟ้องกลุ่มสีเหลืองเนี่ยเป็นผู้มีหนี้แต่ไม่สามารถชำระได้ตามปกติคือประมาณว่ามีบัตรเครดิตหลายใบมีติดหนี้สหกรณ์ออมทรัพย์แล้วแบบอุ้ยเดือนชนเดือนอ่ะเดือนนี้ขอจ่ายขั้นต่ำไปก่อนแล้วเดือนหน้าเดี๋ยวแบบค่อยจ่ายเต็มก็ได้หรืออะไรประมาณนี้ส่วนกลุ่มสีเขียวนะครับก็คือผู้ที่มีหนี้แต่สามารถชำระหนี้ได้ตามปกตินะครับไม่กระทบต่อการดำรงชีวิตแล้วก็เจ้าหน้าที่การเงินนะฮะผู้ที่สนใจเข้าร่วมอบรมนะครับนี่แหละทั้งหมดก็จะกลายมาเป็นบุคคลต้นแบบทางการเงินนั่นเองซึ่งก็จัดทั้งหมด3รุ่นด้วยกันนะครับอบรมไปรุ่นที่3จัดที่ตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับ
บุคคลต้นแบบนะฮะก็มีทั้งแบบบุคคลต้นแบบทางการเงิน บุคคลต้นกล้าทางการเงินนะครับซึ่งหลังจากการอบรมเนี่ยโอ้โหทุกคนบอกเลยนะฮะว่าเขาบอกว่าเห็นถึงความสำเร็จเลยในการประหยัดค่าใช้จ่ายได้เพิ่มขึ้นกว่า 76,000 บาท และมีเงินออมเพิ่มขึ้นกว่า 150,000 บาท และมีหนี้สินลดลงกว่า 580,000 บาทนะครับนี่คือมาจากเพียงแค่ตัวอย่างหนึ่งคนนะครับที่เป็นบุคคลต้นแบบทางการเงินเท่านั้น และทั้งหมดเขาบอกว่า ทุกภาระค่าใช้จ่ายเนี่ยสามารถจัดการได้จริงนะครับซึ่งในครั้งนี้ก็มีการมอบรางวัลให้ด้วยนะฮะส่วนโครงการจะเป็นอย่างไรและจะมีการขยายผลต่อไปในอนาคตมากยิ่งขึ้นในระดับแบบ ภูธรระดับแบบว่าทุกจังหวัดระดับชั้นนะครับมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันซึ่งตอนนี้นำร่องกันไปแล้ว3รุ่นด้วยกันนะครับเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆที่ผมเชื่อว่าในอนาคตนะครับข้าราชการตำรวจเองก็จะสามารถนะฮะ ประหยัดภาระค่าใช้จ่ายแล้วก็ลดหนี้สินให้กับตัวเองแล้วก็รวมไปถึงครัวเรือนได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ
ค่ะก็โครงการนี้เป็นโครงการที่เริ่มต้นมาจากที่ว่าเราได้ทำการสำรวจตั้งแต่คุณรัตนาพรศรีวลีพันธ์นะคะว่า ครอบครัวตำรวจเนี่ยต้องการให้สมาคมช่วยเหลือเรื่องอะไรบ้างหนึ่งในนั้นก็มีเรื่องปัญหาหนี้สินก็เลยมาเกิดโครงการนี้ขึ้นมาโดยเราได้รับความร่วมมือจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในการที่จะให้ความรู้เรื่องของ การเงินการลงทุนการจัดการหนี้สินนะคะสิ่งที่ได้จากโครงการนี้ก็คือความรู้ในบางอย่างเนี่ยคือส่วนใหญ่คนที่เป็นหนี้จะไม่รู้ สถานการณ์ที่เป็นหนี้ที่แท้จริงของตัวเองคือรู้ว่าเป็นหนี้แต่ไม่รู้ในเชิงลึกอะค่ะทำให้เขาก็จะอยู่กับหนี้ไปแบบว่าไปวันๆหนึ่งโดยที่ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะสามารถทำอะไรได้ดีกว่านั้นหรือมากกว่านั้นแต่การเข้าโครงการนี้ทำให้เขาเห็นว่าอย่างเช่นว่าบางคนจะไม่รู้เลยว่ามันสามารถรีไฟแนนซ์ได้หรือว่าผลแตกต่างระหว่างการที่ออมกบข.ในจำนวนเปอร์เซ็นต์เท่านี้กับขยับขึ้นมาอีกหน่อยเนี่ยผลปลายทางจะต่างกันยังไงนะคะแล้วก็การได้แอปพลิเคชันเครื่องไม้เครื่องมือจากตลาดหลักทรัพย์ทำให้เขาสามารถวางแผนชีวิตการเงินในชีวิตประจำวันได้และในแต่ละเดือนนะบางคนจะมีเงินออมมากขึ้น มีเงินเหลือในขณะที่เมื่อก่อนเขาคือใช้ไม่พอแต่พอหลังจากปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็มี mindset ที่เปลี่ยนไปเนี่ย เดือนที่เขามีเงินเหลือเนี่ยมันเป็นพลังเล็กๆที่ทำให้เขารู้สึกว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นได้จริงแล้วบางคนก็รู้สึกว่าในขณะที่เขาเป็นหนี้เขายิ้มได้เขามีความสุขได้และเขากล้าที่จะตั้งความหวังในชีวิตข้างหน้าว่าเมื่อเกษียณแล้วเขาจะมีชีวิตที่ดีในแบบไหนก็อันนี้เป็นความสำเร็จเล็กๆที่เกิดขึ้นในปีนี้แต่ว่าทุกอย่างต้องใช้เวลาในการดำเนินแล้วก็ต่อเนื่องต่อไปด้วยความจริงจังแล้วก็ตั้งใจนะคะแล้วก็เชื่อว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นน่ะก็จะเห็นชัดกว่านี้แล้วก็ขยายครอบคลุมมากกว่านี้ค่ะปีที่3ค่ะ ปีแรกก็อาจจะเริ่มต้นนิดหน่อยก่อน ปีที่2ก็1รุ่นนะคะปีนี้3รุ่นแล้วก็ปีหน้าเนี่ย คิดว่าเท่าที่คุยกันเนี่ยก็อาจจะจับกลุ่มเป็นแบบไม่เป็น focus group มาค่ะคือไม่เน้นปริมาณแต่เน้นคุณภาพเพื่อสร้างกลุ่มที่ประสบความสำเร็จในเรื่องการแก้ไขปัญหาหนี้สินได้จริงๆอาจจะจับเป็นภาคจัดเป็นภาคได้ค่ะอ๋อแต่ละรุ่นคือเป็นร้อยนะคะแต่ว่า ร้อยกว่าคนแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะ ผ่านขั้นตอนต่างๆจนมาถึง รอบที่ แสดงวิสัยทัศน์เนี่ยก็จะประมาณ10กว่าคนก็คือเป็นจำนวนเงินเป็นจำนวนคนที่ได้จากเมื่อกี้นี้เลยอะค่ะว่าก็จะมี1คนที่เป็นบุคคลต้นแบบคือโดดเด่นที่สุดที่เหลือก็จะเป็นบุคคลต้นกล้าที่มีแนวโน้มที่จะพัฒนาแล้วก็ มีคุณภาพมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ในอนาคตค่ะ
จริงๆปัญหาหนี้สินเนี่ยเป็นปัญหาที่ เราพยายามจะแก้ไขอยู่แล้วนะครับ แล้วก็พยายาม ให้ผู้บังคับบัญชาของแต่ละพื้นที่เนี่ย เข้าไปดูนะครับ ผู้จัดการก็ต้องมอบหมายให้รองผู้จัดการ ที่รับผิดชอบงานบร.ไปดู ท่านผู้การก็ต้องรับผิดชอบงานรองผู้การบร.ดูเพราะว่า ต้องยอมรับว่าตำรวจเองก็เป็น ข้าราชการหน่วยหนึ่งที่มีหนี้เยอะนะครับ แล้วก็มีการถูกฟ้องล้มละลายนะครับ การแก้ปัญหาหนี้สินเนี่ยมันแก้หลายมิตินะครับ มิติของการที่จะไปรีไฟแนนซ์หรือว่าทางใช้สหกรณ์ไปช่วย แล้วก็ให้ผู้บังคับบัญชาเนี่ย ในแต่ละหน่วยงานเนี่ยไปพูดคุยกับสถาบันทางการเงินที่เขาเป็นหนี้เช่นออมสินหรือกรุงไทยหรือว่าสหกรณ์ต่างๆ เพื่อมาปรับ วงเงินหรือว่ามีการ พักชำระอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องแก้ไขได้ระดับผู้บังคับบัญชาไม่ใช่ว่าปล่อยให้เด็กไปคุยกับทางเจ้าที่เองนะมันอาจจะ ผลสำเร็จมันจะน้อยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นโครงการที่เราทำมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่สมัยท่านสุวัฒน์นะครับ เรื่อง Money Management ก็เป็น เรื่องที่ทำมาตั้งแต่สมัยท่านนายกสมาคมคนที่แล้ว แต่ว่าปีนี้เราขยายต่อ 3 รุ่นแล้วเราก็มีแผนโครงการที่ขยายต่อ เนื่องจากว่า เราอยากจะเห็นภาพที่ตำรวจมีความรู้ด้านการใช้เงิน มีการวางแผนการเงินนะครับ ผู้ที่รับรางวัลเนี่ยบางคนก็ยังมีหนี้อยู่นะครับ บางคนมีหนี้อยู่ แต่เขา รู้แล้วว่าเขาจะแก้ปัญหานี้เขายังไง แล้วเขาจะประสบความสำเร็จยังไงนะครับ ก็ คิดว่าอันนี้ก็เป็นโครงการที่ เราจะขยายต่อในแผนโครงการของทาง สำนักตำรวจแห่งชาติร่วมกับแม่บ้านร่วมกับตลาดหลักทรัพย์ขยายต่อต่อไปนะครับในปีต่อๆไป เพราะว่าปีนี้เนี่ยจังหวัดที่นำร่องที่ทำได้ดีๆ ก็จังหวัดจันทบุรีนะครับจังหวัดอยุธยานะครับ เราจะขยายทุกจังหวัดว่า เราจะพยายามขยายต่อ แล้วก็เอา บุคคลต้นแบบเนี่ยให้ไปเป็นตัวอย่างให้อาจจะเป็นมีโอกาสเป็นวิทยากรพี่เลี้ยงในการ พูดคุยให้กับทางคนที่ร่วมโครงการได้เห็นภาพว่า เขาเหมือนกันเป็นตำรวจเหมือนกัน แล้วเขาแก้ปัญหาเขายังไงนะครับ ผมเชื่อว่า ข้าราชการตำรวจจะมี วิธีการรับมือกับการ ใช้ชีวิตด้านการเงินได้ดีขึ้นนะครับ